เยอะด้วย อุ้ย
ทำมาทำมา
ก็วิ่งมากูเลยดักตรงนี้แม่งเลยสัตว์
แทนเอ็กไลท์อีกแล้ว
แหละ
ทำไม map เป็นงี้วะลองกด map ดิ
กดไม่ได้
กดได้กดไอแล้วกด
ขวามาตัวนึงนะขวามาตัวนึงมีที่ไหนบ้าง
map
ยังไงวะไอแมป
ขวาไปนี่แล้วขวาไปไอ้ของสีแล้ว
เออทำไมแมปเป็นไง หอน่ะ มันยังไม่ทำแมปนะ
ก็เราอยู่ local ไง
เอ้ยเวทวิ่งเหรอ
เฮ้ยขวา
บ้านรถ
ตายไม่ตาย
มันเข้าบ้านไปแล้วขวา
โอดินอะโอดินมาดิ
น่าจะสไนแหละ หัวเคไนท์น่ะสไนจริงด้วย
ข้างในปะ
น่าจะไม่จริงหรอก
อ๋อ
ดูวะ ล็อกไง
สไนด์
มันยิง
เอาพี่ เกือบตาย
ไม่ต้องมาเกอร์ดิ
ตั้งแล้ว
เฮียภูมิตายเฮียภูมิ
มาแล้ว
ตายได้ไงวะ
ไม่ต้องมาเกอร์ปิดนะไอ้เหี้ย ก็ซื้อกูเลยแต่กูไม่เอาไอ้เด็กดัก ตังค์ เอ้า
เวียดขวาเวียดขวา
ดูมันได้ไหมตรงเนี้ย
เออรู้แล้วพี่ดูซ้ายผมเลย
อ่า
นั่นแหละตามนั้นพี่
หน้าหักวันนั้น
ไม่ตายถ้าเอ็นนี่ตาย
รถบ้านอยู่
มาดูซ้ายมาขวาโห ดูขวาทำอะไรไม่ได้หรอกแค่มอง
จังหวะไหนน่าจะเล่นเอ็นมันไม่เล่นวะ
เอามึงเอามาด้วยดิ
พี่เต็มโยกไปเล่นช่วยฝั่งนู้นดิพี่ แต่ระวัง
ไม่ต้องโยก
เล่น
ไหว
เล่นตรงแทงเล่นตรงแทงเล่นตรงแทงตามข้างหลังพี่ อุ้ย
เอ้า นั่นไงมาร์คมานั่งไงแต่มัน เห็น
น้ำมัน
เราเสียเป็นปะวะ
เราเสีย
แล้วพี่จะวิ่งไปไงวะเนี่ย บังเกอร์ไม่มี
มาร์คเลยไม่กล้าอีกสัส
เฮ้ย
พีเตอร์เตรียมไปหน้ารถเลยเตรียมไปข้างรถเลย
ไปไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นะเตรียมนะ
ตรงนี้มันดักอยู่เหรอนึกว่า
คอสพี่จะวิ่งข้ามไปยังไงคอส
ตรงหน้ารถโคตรเยอะไอ้คิว
ผมไปก่อนนะ
สไนอยู่ไหน
ลูกว่ะ
ยิงกดขวาอยู่เมื่อกี้
กูไปต่อ
<laughs> อย่าให้หลังรถได้ โอ้ยหน้ามืดเลย
มันยิงผ่านนี่ไงคิวอยู่ตรงล้อ
เฮ้ยอย่ามาขวาซ้ายอยู่ไหน
แต่เรามีแทงไอ้เหี้ย
พี่ขวาอย่างนี้ตรงไหนวะ
อย่ามาขวาอย่ามาขวาทางซ้าย
ทางซ้ายกัน
อันนึงอันนึง you know ปาระเบิดอ่ะ you know
ไม่กล้ามาโดนหรอกพี่เหี้ยไปไหน
มาร์คแล้วมาร์คตายได้ไง
เวทยิง
รอดหน้าต่าง
ใช่ใช่มาเลย
พี่อย่ามาขวาอย่ามาขวาอย่ามาขวา
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ต้นพี่บอส
เออพี่ โอ้ยเฮียตายว่ะเฮียโทษไม่ บอกกูช้าไปหน่อยคิวไม่มอง
ไม่อะ
บอกข่าวดีให้
พีเตอร์
นะ
ถ้าผมอยู่ทางซ้ายนานเวียนมันส่องได้มันเล็งนานไงพี่ทางซ้ายมัน
เล็งตรงไหนวะ
มันอยู่ฝั่งขวามันเห็น
ผ่านหน้าต่างนะ
เออทางซ้ายมาเลยต้องอยู่ฝั่งขวา เพราะว่าถ้าเดี๋ยวฝั่งซ้ายวิ่งมาเดี๋ยวมาค่อยวิ่งไปยิง
แก้ยังไงดีวะสิบจุ๊บ
ไม่ต้องแก้
หาวิธีแก้หาวิธีแก้ดิ
มันเล่นแผ่นเดิมแหละ
ก็เล่นแผนเดิมนี่แหละอย่าไปยืน
เปล่าก็แก้ให้ไปคนบางคนให้มันยืนง่ายๆไง บางคนมันยืนยากให้มันยืนง่าย
ไม่
โดนระเบิดเหรอ
ไม่หมายถึง
ๆไม่ตรงไหนปุ่มมันต้องตั้งระเบิดอยู่แล้ว
เออโดนระเบิด
มันต้อง
ตุ้มเลย
ตั้งมาเกอร์อยู่แล้ว ต้องตั้งอยู่แล้ว
พี่เต็ม
ทางซ้ายตรงที่ภูมิยืนอ่ะมันมีเวทฝั่ง เนี่ยมันโดนง่ายมากันเลย
ให้คนนึงไปนอนหมอบหลังแทงไว้หลังบ้าน
พี่เต็มไปหมอบนี่ตรงแท่นแทงน้ำสีดำอะไร ขวาไหวมาทางโล่ง มันไม่ทำอยู่แล้วมันทำแต่ซ้าย มันแค่โยนสไนมาเล่นขวาเฉย ทำเล่นเหมือนเดิมมาถูกแล้ว แต่แค่เอาใหม่ไม่ให้โดนระเบิดไม่ให้โดนสไนยิงอะหลังบ้านอะ มาต้องเล่นมุมชอบเล่นมุมโง่ มันก็รู้ว่าทีมไม่มันก็รู้ว่าทีมใหญ่หาช่องเก่งไอ้เหี้ย
ตัด
ว้าว
ไม่แทนเด็กไม่หัวร้อนตายแล้วไอ้เหี้ย วิ่งยังไม่หลุดจุดเกิดเลยไอ้เหี้ย
ลองรับลึกอะรับลึกกับรับอยู่ตรงฐานเลยอะ รอตาหน้าก่อนไม่ใช่ตาเนี้ย ตามันเกือบสุดท้ายอะค่อยลองแพ้รับลึก
อ๋อ เนี่ยคอสตรีมอีกแล้วไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยเก็บไว้ดูนะมาร์ค
เฮ้ย
บอกเก็บไว้ดูนะมาร์ค
เอาเรื่องมาล่ะใช้ชื่ออินโนเวทนะมึง มีฟอร์ดด้วยไอ้สัสฟอร์ด
เฮียมาเสียงกูหลอนงอเหรอ
ไม่เสียงกูหลองวะ ไม่ทำไมเสียง
ดูเองวะเนี่ยเหรอ
เก็บไว้ให้มันดูกันเอง เขาไม่
กดไลค์กดไลค์ก่อน
กูไม่ให้ใคร
ไลค์ dislike ด้วยภูมิจัดดิ dislike
กูไม่ให้ใครดูแล้วเดี๋ยวกูจะลบเนี่ย
ได้ไหม
ลบเสร็จอะ
นี่วันแข่ง เอาสเก็ตบอร์ดไปด้วยดีกว่า
แบบเฮียอะไร
ตกทำเฮียอะไรบ้าเปล่า
อ๋อไปเล่นไง
เฮียไม่ใช่
เฮ้ยวันแข่งกูแบบฟิเกียร์ด้วยดีกว่าเฮีย
ลงกีตาร์วะไอ้เหี้ย
แล้วจะคนมันอย่าง เอาสเก็ตบอร์ดไปเล่นไงที่มันเล่นเยอะแยะ
เออเดี๋ยวแข่งแบบกีตาร์ด้วยแบบฟิเกียร์ด้วยเฮีย
เล่นไม่ต้องนอนอ่ะเล่นแม่งทั้งวันอ่ะ
วันแข่งมองถึงวันนั้นเหรอ
ไม่ ไม่ก็ไปซื้อใหม่ โหพี่ ซ้อมขนาดนี้แหละต้องมองถึงวันนั้นแหละ
มันก็มีอยู่แล้วแข่งออฟไลน์แบบไม่ต้องผ่านเข้ารอบอ่ะมันจะมีอยู่แล้วโปรแกรมออฟไลน์อย่างเดียวอ่ะ
ไม่แน่หรอกอย่าประมาท
Pro League มาเราค่อยลงออฟไลน์ใหม่ก็ได้
อยากแข่งออนไลน์มันยังไงไม่รู้วะ แต่ออฟไลน์มันก็เสียตังค์เยอะแหละ บ้านกูไกลไอ้เหี้ย
ออนไลน์ก็เอาตัวคมมาเล่นแทนเนี่ย ออฟไลน์เข้าไปโชว์เสียวข้างใน
เฮ้ยทำไมทีมงานไม่เข้าไปก่อนวะ
อ๋อขาดพี่นี่หว่า
รู้สี่คนเลยแล้ววะ
ไปแป๊บน้ำไม่ได้แป๊บ
เหี้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ไม่อะไรอะเฮ้ย ดูฝ่า ส่งอะไรมาวะเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้แล้วไม่เอาไม่เอา ตามไปอะ มาเลยมา เขามาแล้วเหรอ
เอาทู
TYT นี่ใครวะ เต้ยเต้ยนี่หว่าใช่
หึ
ใช่พี่ต้น
ไอ้เต้ยไงเออ
เขาว่ายิงกับไก่
ปลาทูไม่
เอาทู
ใครนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สรุปให้พี่อยู่ไหน
พี่หมอบแท้งเนี่ยแหละหมอบไปเลย
เต้ยไง อืม
จะให้
สไนสไนล็อกสไนล็อกสไนล็อก
ให้ยิงซ้ายเนี่ย
มองมา
โอ้พี่ต้น พี่ต้นปั๊มยาพี่ปั๊มยาพี่
ไม่อยู่ไม่อยู่ฮัลโหล
อ้าว
ทำไมไม่โดนวะ
ทางนั้นว่ะ
เกิด
ประมาณพี่ ภูมินอนสไนนะภูมิสไนอยู่รถที่นั่นอ่ะ อ่า รถแท็กเตอร์ไม่มีแท็กเตอร์เหี้ยขนอ้อยอ่ะ
แป๊บนึง
ฮะ
จะฟักกับดุด วางแล้วไหมเข้าอะไร
โอ้โอ้อ้าวภูมิกูโดน
ผมไม่น่าวิ่งมาที
โอ้
อีกแล้วเหี้ยมึงวิ่งไปไหนอะภูมิ
ตั้งเครื่องไม่ติดไอ้เหี้ยผมปวดผิดอะไรไม่รู้
โอ้ชิต
ไม่น้องวิ่งไปไหน
เออ
ทนายไหนทนายไม่เข้าบ้านใช่ไหมกูจะได้วิ่งเข้า
ตัวช้า
ซ้ายแม่งอยู่ขวาซ้ายอยู่ขวา
ได้ปะ
ซ้ายข้ามไปขวาเห็นวิ่งเท้าวิ่งแล้ว
ขวา
เมื่อกี้ภูมิวิ่งไปไหนวะ
มันกลับแล้วอยู่บ้านสาหร่าย
ไม่พูด
ล็อกมาร์คล็อกลูกน้องเขาหน่อย
ฮะ จะวิ่งไปอยู่หลังบ้านไง
ทำซ้ายหมดทำซ้ายหมด
ก็ลองเซตระเบิดดิ
เด็ก
อะไรไม่ได้ กลัวตรงทนายมันดูทนายเอ้ยคิวคิว บ้านขาวบ้านขาว
นั่นอยู่ไหนอะ
ไปอยู่ขวา
มาจากบ้านแดงมาจากบ้านแดงเนี่ย เดินมาไอ้
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เออสวยสวย
ไอ้สวยสวย
ไอ้เด็กอีกแล้วไอ้เหี้ย
แต่เด็กตาย
แอนนี้อีกแล้ว
<laughs>
ไหนว
เองเหรอ
ไปไหนแล้ว
มันอยู่ตรงบ้านแต่ถัดจากสังกะสีอ่ะเออแต่ถัดจากสังกะสีอ่ะ
บ้านหลังแรกบ้านหลัง
หน้า
บ้านที่มี
ไหน
กูเยอะว่ะ
รถเก๋งอ่ะ
เราทำ
หน้ากูเยอะว่ะ
เราโคตรยากเราทำโคตรยาก
พี่วิ่งได้ป่ะพี่วิ่งไปติดบ้านนี้ได้ป่ะ
ได
เซตระเบิดดิเซตระเบิดไปหลังบ้านดิ
้ แต่พี่ต้องค่อยค่อยวิ่งนะเพราะบ้านขาวมีหลายตัวเลย
มาร์คมาร์คมาร์ค
มาเซ็นแล้วไปแล้วพี่
พี่วิ่งให้ขวาพี่ดีก็
ค่ะพี่นั่นน่ะบอกแล้ว
โอ้ยตั้งโลกลับเลยกลับยาวกลับยาวกลับยาว
ไม่ได้มืดไอ้สัตว์ ไอ้กูตั้งสองโลนะตั้งสองโลนะ
เออตั้งให้โคตร ไม่ออกเฮีย มือสั่น ตัดได้ตาย
นำ
กลับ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 
กลับไปกลับไปกลับไป
รีบกลับเลยเร็วเดี๋ยวโดนสวนพี่คอสกลับ
กลับไม่กู
กลับ
มา
กลับไม่ทันกู
ฮอต
เขาโดนเฟ
กลับไม่ทัน
กลับิทันกลับทัน
ร์ส
กูคืนนี้แล้วไอ้สัส
พี่บอกเอ้ยโอ้โหพี่บอกกลับ พี่กลับมา
เต้นตายแล้ว ใจเย็นนะ ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตายตายตาย
เออคิวดักตรงนั้นดักตรงนั้นละถ้าไม่ให้มันอร่อย
ก็ไป
มาตายมาตายฮอต
เออจะไกลสวยเพื่อนสวยสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งหมด
สวยเพื่อน
สวยสวยสวยให้เกมสวยครับผมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงกันคนละศพ
ครับครับ ครับครับครับ
เนี่ย
เฮ้ย
เติ
ผมทำผิดไปแล้ว
มไปดูไลฟ์ดิหน้ากูมืดเลยตอนมึงมาช่วย
ไหน
มันให้มันใส่ชุดเกราะเหล็กมาเล่นด้วยพี่มันก็ดู
สตรีมค้างอ่ะ
ใส่ชุดเกราะเหล็ก
เนี่ยหน้ากูมืดเลยนี่มันช่วยเลือกเหลือครึ่งตัวใจสัตว์
รับตาท้ายแล้ว
อืม ที่ชนะเยอะกว่าตาแบบเนี้ย
เรียกว่าเหลือ บริษัทดุ
ว่าน้ำมือไหนวะ
ทำเหมือนเดิมอีกแมตช์นึง
Yes somebody
โหร้านคอมจีวิวโคตรเยอะ240เครื่อง
คิวหาอื่นมาดูดิเนี่ยน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ากูแดกน้ำหมดเลยวะ เอาไม่หมด เอ้าเซฟพอร์ตไอ้เหี้ย เอ้า
แผ่นเล็กโดนพี่ต้นยิงอย่างเดียวเลยเหี้ย
เมาส์หลุดว่ะ
แม่งจำชื่อมั้งไอ้สัตว์ ถ้า stream มาปิด stream แล้วไอ้เหี้ยหัวเราะ
เดี๋ยว
เข้ามาเหรอ
กูใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่คนเดียวเลย
ทำเนี่ยมึงเรียยาหมด
ฮะ
เวลาหมด
ยาหมดทำเนี่ย
อ๋อนึกว่าเวลาหมดไปซื้อบัตรตอน
ซื้อบัตรเลย2 ชั่วโมงมา
อ่า
ถ้าแทนเอ็กโดนกูอีกรอบนึงมึงคงจะหัวร้อนน่าดู
เป็นถ้า stream ปิด stream แล้ว
ถ้าคีย์บอร์ดไม่ดีปาทิ้งเลย
ใช่
มันปลาบอดแล้วป่ะพี่
ลาเซอร์
โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้แก
มา
แกเฉยๆนั่นแหละ
แบ็ควินโดว์โคม่า
สี่เกมนี้แทนเอ็กไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ใช่เหรอ
แบ็ควินโดว์ด้วย
แล้ววินโดว์ด้วยเหรอ
เออตัวใหม่ไม่
แต่นับอะมัวใช้ดีนะเว้ย
หัวร้อนเหรอ
ถ้าตัว2010หลัง2012ใช้ไม่ดีแล้ว
อ๋อ
มันเปลี่ยนค่ายผลิตเนี่ยแล้วมันรวนเมาส์อ่ะตัวรวนเลยอะ
ผมเลยไม่ใช่เลยพวกเลเซอร์
ผมใช้เมาส์
ใช้พวกโซวี่ดีกว่า
ถ้าหลัง 2012คือเหี้ยมากอ่ะ
เดทันเดอร์โคม่า ผม2,000 เท่าไหร่วะ
ได้จีวิวนะ
ผมใช้เมาส์แรส
ไงใช้เอาจีเนียสเนี่ยเอา99 บาทความมาลั่นรัวที่หาย
ไม่ตอนแรกผมมาใช้เมาส์ Razer นะ
มีปุ่มข้างเมาส์แล้วของพี่ภูมิอะมาโค้ดตั้งได้
และแม่ง
แต่ X เมาส์อะ
ตั้ง
คลิกเบิลเลยเปลี่ยนเป็น
ตั้งได้
X Mouse
stick
หายตั้งไม่ได้
แน่เลยพี่ภูมิอะ
สารมาหากูเอ็กเมาส์อีกไอ้ที่ โหดเกินไปป่ะ
ไม่ ไม่รู้ ไปถามโซวีดิ
ครับที่โหดไปครับจนแบบโดนหาว่าใช้ไอ้เอ็กโมเอ็กเมาส์ไม่ใช่มาร์คมา ก็โหดจริงอ่ะ ต้องไม่รู้จะพูดไงวะ ไม่รู้จะพูดไงให้คนเข้าใจนะ ใจอยู่ มันโหดเป็นเงี้ยเออ
โอลิ
ทำไมกูเล่นซับเสือกูไม่โหดเหมือนเซิร์ฟแพ้วะไอ้คิว
ไอ้บ๊อบ
คิวคิวน้องรักตอนที่เล่นฮาโลวีนที่ตายบ่อยวะ
อ่อนแอไงภูมิ
เออมันเล่นไงให้ไม่อ่อนแอวะ
<laughs> ออกกำลังกายนะพี่
เอาจริงเนี่ยไอ้สัตว์กูแบบหัวร้อนมากไอ้เหี้ยแบบชุดแรกกูตายเหมือนใส่ชุดธรรมดา
แปลกๆมันไม่เหมือนเซิร์ฟแพ้ไอ้เนี่ย
ต้นไทรล็อก
กูก็ไม่เล่นเซิร์ฟแพ้
ไทร
มัน
กูก็ตาย
ล็อกไทรล็อกไทรล็อก
ดูคุ้มกว่าเฮ้ยเราเรื่อง
ข้ามซ้ายหมดข้ามซ้ายหมดไอเตอร์ข้ามซ้ายหมดเดี๋ยวเข้าจุดเร็ว
โอเคโอเค ขอไปที่ตัวขอไปที่ตัวหนึ่งกวน
ให้มาตั้งบังเกอร์มาเนี่ย
ตั้ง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 ปิดเลยตั้ง
มาเราต้องเรา
ตั้งทุกรอบต้องตั้งทุกรอบ
ปิดเยอะๆเลยตั้งปิดเยอะๆเลย
ตั้งเลย
มาตั้ง
เยอะเลยเว้ยกูไม่ต้องแล้ว
รอบนี้จะเป็นมหาเทพแล้ว
ให้มาตั้งอีกปะ
เย็น
M200 รอบเนี้ย
M1
มึงตั้งกันยังเนี่ยข้างหลังอ่ะ
ตั้งแล้วกูตั้ง
ตั้งไปตั้งแบนเดียว
อ่า
เออตั้งสองอัน
ตั้งอันเดียวแหละแล้ว
โอ้ยเฮีย
ตั้งสองอันเลยเหรอ
คอกูตกใจหมด
เหรอ
เออ
ตั้งสองนะ
อันเดียวเดี๋ยวอันเดียวพอละ
สองคนละสองอ่ะมึงสองคนอ่ะ
เออ
คนละ
เออ
งั้นตั้งสอง
สอง
คนละสองอันเลย
อันแล้วกัน
คนละฝั่งเลย
ตอนนี้คอกูอ่ะเฮีย
มาจะตั้งเสียงเข้ามาหน่อย
จะมันต้องข้ามแล้วพี่
อย่าให้มันยิงได้นะกระโดด
ข้ามไม่ทันแล้ว
นั่นไงพอดีเลย
อืม
เออดีสัตว์
มา กู
ซ้ายเข้าไอ้ขวาเข้าขวาเข้าแล้วขวาเข้าแล้วบ้านเข้าบ้านแล้วไอ้ยังอยู่หลังบ้าน
นี่ขนาดคิดระเบิด
กำลังจะเข้า
ตีนโผล่คิว มาแล้วมาหน้ารถบ้าน เซระเบิดไปได้เซระเบิดไปได้ใช้ขวดใช้ยังไงกันอะ
ไม่ได้หรอกหลังมันล็อก
อุ้ยขี้ไตกูสัตว์
กูไม่ออกใช่ไหม
ใช่อยู่ไหนอ่ะ
ข้างในไหน
อยู่ขวาดิมั้ง
เอาขวาเหรอ
ซ้าย
กดจนหน้ากูตึงแล้วแบบ กดเมาส์ทีหน้ากูตึงแล้ว
พี่ต้นมานั่งยิงขาดิพี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยนี่ไงมันยิงขากู มันยิงขวา
อาจจะปัตตะปะปัตตะปะปะ ยิงเข้าหัวนั่นแหละจะเอาปะล่ะ
ระวังล่อซื้อนะกาแฟ
แคนเอ็กแคนเอ็กไลท์ว่ะ
ดูไว้นะฝั่งนั้นดูไว้ด้วยนะ
แคนเอ็กไลท์หน้ามืดว่ะ
ฮะ
ใช่เหรอไอ้มาแล้ว
แคนเอ็กไลท์ตายว่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เปิดเปิด
เออนั่น
อยู่เข้าขวาเข้าขวา
คิวหลบเลย
พีเตอร์ดูซ้ายไว้ดูซ้ายไว้
พาราเตอร์อยากพาราเตอร์เข้า
มันจะมาแล้วเนี่ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
เออดูไว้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 
กูไม่พูดนะเว้ยสัส
นั่นเอง
วิ่งแล้วตะโกนเลยนะพีเตอร์
ปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้วปาแล้ว
เอาแตกวิ่งแล้ว
ผมแค่ตอนเต็มดู
คิวไอ้หลังบ้าน
โอ้โหทำแม็กอยู่
จะหมดแล้ว
เนี่ยชักแม็กอยู่
ตัวซ้ายตัวเดียว
ในขวา เดียว
เหี้ยเกือบยิงช่วยพีเตอร์ไม่ทันไอ้เหี้ยกูไอซ่าเลยเมื่อกี้
มันโคตรเดือดเลยเฮีย โคตรเดือดเลยไอ้เฮีย
กูยิงมั่วเลย
ยิง
ไปนะเดี๋ยวกูวิ่งไปนี่จะดักจะวิ่งไปตรงนี้ฮะ
มีแทงคอส
เอามือต่อย
เอามีแทงคอส
อุ้ยเอ้ยปาลัดเตยดอกแล้ว
เฮ้ยจริงเข้ามา
เอ้ยเขาแมปเรา เขาบอกพอแล้วไม่ต้อง
ไอ้ยี่น่าเกลียดอย่าเล่นอย่าเล่นน่าเกลียดพี่
เกลียดนะเกลียด เฮ้ยเขามีดด้วย
ฮ่าฮ่าประตูยิงได้ฮ่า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 
เขามีด้วยฮะ
ไอ้ชักแม็กโดนยิง
พอแล้วพอแล้ว ตอนเล่นนี่ด้วย
เขาพอแล้วเขาพอแล้วเขาบอกพอแล้ว
ใช่เหรอ
เก็บสาวว่ะเออเขาบอกพอแล้วเขาพิมพ์บอก
คิดว่าพอคิดว่าพอแล้วไม่ให้กูยิงกูวิ่งหนี
เขาสู้เราไม่ไหวว่ะ
พอแล้ว